สวัสดีค่ะสำนักข่าวเยาวชนตาสว่างอุบลราชธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่อำเภอตระการพืชผลค่ะ ก็จะพามาดูการผูกเสี่ยวนะคะ จะมีวิธีการและก็ความสำคัญอย่างไรนั้น ติดตามชมไปด้วยกันเลยค่ะ
เป็นธรรมเนียมประเพณีของคนอีสานเรา ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยใครที่จะเป็นเพื่อนกันเพื่อนซีกันนะภาษาอีสานบ้านเราบอกว่าเป็นเสี่ยวกัน คนที่บรรลุการเป็นเสี่ยวกันได้นั้นจะต้องมีการผูกเสี่ยวคำว่าผูกเสี่ยวนี้หมายถึงว่าการบอกกับเสี่ยวว่าบอกกับเพื่อนว่าบัดนี้ฉันและเธอนั้นถึงเวลาเป็นเพื่อนกินเพื่อนนอนเพื่อนตายกันนะยอมทุกอย่างเพื่อเพื่อนนะและจะรักกันความมุ่งหมายในเรื่องของการผูกเสี่ยวนั้นจะเป็นเรื่องของความเจริญงอกงามนะครับไม่ใช่เสี่ยวแล้วไปหาพากันปล้นไม่ใช่แต่เสี่ยวตรงนี้คือเสี่ยวที่ที่ที่สมานอะไรเขาเรียกมีความผูกพันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะสมานฉันท์เป็นรักกันมีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันเพื่อนตกทุกข์ลำบากก็ไปช่วยกันแต่กิจกรรมนี้เราก็จะให้เป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่เราจะลาจากกันเพราะว่าสองคืนสามวันนี้เราละลายพฤติกรรมทุกคนรู้จักกันหมดแล้วนะทุกคนพร้อมจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันทุกคนพร้อมจะเป็นเสี่ยวที่ดีต่อกันเมื่อจะจากกันต้องทำวิธีการผูกเสี่ยวไว้เผื่อคราวหน้าไปบ้านไปหาเพื่อนเผื่อคราวหน้าไปเที่ยวบ้านนี้ตามมีงานมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะได้ไปอย่างสบายใจเพราะฉะนั้นปัญหาที่จะตีรันฟันแทงกันมันก็จะลดลงนี่คือจุดประสงค์เป้าหมายของจัดโครงการนี้
มีความรู้สึกดีมากเลยครับ การผูกเสี่ยวนี้เป็นการที่ทำให้รู้จักเพื่อนที่อื่น และรู้จักรักใคร่ต่อกันครับ มีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันครับ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะของการผูกเสี่ยววันนี้ค่ะ
เป็นเสี่ยวกันที่ดีนะคะ ก็เวลามีปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษากันได้ค่ะ เวลาเกิดปัญหาแล้วก็จะช่วยกันปรึกษาช่วยช่วยเหลือกันค่ะ
เร็วเลยเอาโผล่หน้าขึ้นมาสูงๆนะครับน้องผู้หญิงข้างหลังโอเคครับหนึ่งสองสามสุดยอดครับค้างไว้นะครับค้างไว้เอ๊ะค้างไว้ครับค้างไว้โอเคครับ
ค่ะสำหรับพิธีกรรมผูกเสี่ยวนั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเยาวชนสำหรับในครั้งหน้านะคะ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นอยู่ที่ไหนของภาคอีสาน เราขอทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำเสนออีกครั้งนะคะ ดิฉันนางสาวสุนิสามาลาสำนักข่าวเยาวชนตาสว่างจังหวัดอุบลราชธานีรายงานค่ะ